สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธร ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเลิงนกทา วัดป่าจันทวนาราม เทศบาลตำบลห้องแซง ผู้นำชุมชน และชาวตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ร่วมกิจกรรม โครงการหนึ่งตำบล หนึ่งถนนกินได้ ปลอดภัยไร้สารพิษ ในพื้นที่บ้านห้องแซงใต้ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร
ครับวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่จังหวัดยโสธรได้บูรณาการการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนเกี่ยวกับตำบลสารสนเทศดีเด่นระดับจังหวัดโดยให้มีการรณรงค์ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักโดยใช้พื้นที่ตำบล ห้องแซงนะครับบ้านห้องแซงใต้แล้วก็วันนี้ได้รับความร่วมมือจากทางอำเภอเลิงนกทาโดยการนำท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีตำบลห้องแซงพร้อมคณะผู้บริหารและพร้อมผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กลุ่มองค์กรสตรีนะครับได้มาร่วมการปลูกพืชผักนะครับไม้ผลนะครับถนนกินได้ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับคนในพื้นที่แล้วก็เป็นตำบลต้นแบบดีเด่นของจังหวัดยโสธรในเรื่องของตำบลสารสนเทศต้นแบบซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดจันทวนารามนะครับบ้านห้องแซงแห่งนี้นะครับก็ได้มีการปลูกบนถนนสายหลักของหมู่บ้านความยาวประมาณสองกิโลเมตรก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่สร้างกระแสให้พี่น้องในพื้นที่เนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องปากท้องเพราะว่าพืชผักที่เราปลูกเองเราดูแลเองมีความปลอดภัยในการบริโภคฝากให้ ทางพี่น้องพื้นที่หมู่บ้านชุมชนตำบลอื่นได้รณรงค์ส่งเสริมให้มีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้เป็นวัฒนธรรมนะครับให้มีถนนกินได้ทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับซึ่งวันนี้ทางจังหวัดยโสธรก็ได้มีการคิกออฟในพื้นที่ตำบลห้องแซงอำเภอเลิงนกทาครับ